ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศโรงเรียนฉัตรทิพย์เทพวิทยา จังหวัดสมุทรปราการ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการด้วยโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองที่ดีผ่านกิจกรรมสร้างคนดีมีความสุขตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ด้วยแผนการดำเนินงาน พี ดี ซี เอ และกระบวนการ Power Team Model และพระราโชบายด้านการศึกษา สี่ ประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูลรัชกาลที่สิบ โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองที่ดีผ่านกิจกรรมสร้างคนดีมีความสุขตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติประกอบด้วย เก้า กิจกรรมที่สอดคล้องกับพระราโชบายด้านการศึกษา สี่ ประการ ดังนี้ กิจกรรมประกอบด้วยประการที่หนึ่งการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองประกอบด้วยกิจกรรมใต้ร่มพระบารมีส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีกิจกรรมฐานเรียนรู้ใต้ร่มพระบารมีมีกิจกรรมถอดบทเรียนและกิจกรรมสร้างหนังสือเล่มเล็กเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชประวัติในหลวงรัชกาลที่เก้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลักการทรงงานพระบรมราชวาทพระราชดำรัสหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและพระบรมราชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ ประการที่สองการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรมมีระเบียบวินัยผ่านกิจกรรมคนสวนของพระราชาเป็นการใช้พื้นที่เขตรับผิดชอบรอบบริเวณของโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดยเรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะชำการทำปุ๋ยไว้ใช้เองโดยที่ไม่พึ่งพาสารเคมีทำให้เรามั่นใจได้ว่าปุ๋ยที่เราใส่บำรุงพืชผักที่เราปลูกจะปลอดภัยแน่นอนการทำปุ๋ยนี้อินทรีย์การปลูกพืชสมุนไพรกับการดูแลสุขภาพจากผลผลิตเขตรับผิดชอบมาทำเป็นเมนูอาหารสุขภาพจากพืชศึกษาเรื่องของสารอาหารเพื่อวิเคราะห์นำมาใช้ในชีวิตโดยการนำมาประยุกต์ตะ ประกอบอาหารหรือประยุกต์เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กิจกรรมแสงธรรมนำทางสร้างบุญมีการทำบุญใส่บาตรสวดมนต์ไหว้พระบริหารจิตและเจริญปัญญาทำสมาธิเรียนรู้กระบวนการโครงงานคุณธรรมนำเสนอผลงานและถอดบทเรียนเรียนรู้สรพันธ์ กิจกรรมคนดีมีตังที่ส่งเสริมเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างวินัยทางการเงินตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีกระบวนการสร้างวินัยทางการเงินเช่นการบันทึกออมก่อนใช้การฝากเงินกับโรงเรียนการลดรายจ่ายการเพิ่มรายได้เพิ่มการออมดำเนินงานโครงงานคุณธรรมอีกด้วย ประการที่สามการมีงานทำมีอาชีพโรงเรียนส่งเสริมผ่านกิจกรรมการจัดการขยะด้วยหลัก สาม อาร์ ที่เรียนรู้ปัญหาขยะการคัดแยกขยะร่วมกันระดมถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมการทำงานเป็นทีมดำเนินการรวบรวมสถิติเพื่อการเดินหน้าสู่สังคมปลอดขยะของสถานศึกษา กิจกรรมฝีมือสร้างรายได้ที่ส่งเสริมการพับเหรียญโปรยทานการทำดอกไม้ประดิษฐ์จากลวดกำมะหยี่หรือเจลปรับอากาศ กิจกรรมเพิ่มกำลังสร้างสุขการส่งเสริมให้นักเรียนมาสุขภาพกายใจที่ดีผ่านการเล่นกีฬาพร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนมีความเป็นเลิศจากการฝึกทักษะด้านกีฬา โดยใช้ช่วงเวลาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เป็นการฝึกนักเรียนที่เป็นนักกีฬาจะรู้หน้าที่หมั่นฝึกซ้อมมีวินัยโดยมีรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องตลอดการฝึกซ้อมช่วงที่มีการแข่งขันกีฬา กิจกรรมเพิ่มกำลังสร้างสุขดำเนินงานโดยคณะกรรมการสภานักเรียนคือการดูแลช่วยเหลือเอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรมและสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรมจิตอาสาห้าสอเพื่อนำนักเรียนในการดูแลรักษาความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียนการเล่นกีฬาดนตรีการแสดงในวันสำคัญต่างๆการสอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั่วไปในห้องเรียนและมุมอับเช่นห้องน้ำข้างอาคารเรียน กิจกรรมภาษาเสียงกิจกรรมถอดบทเพลงจะทำให้นักเรียนเข้าใจเพลงชาติอย่างถ่องแท้นักเรียนจะได้ฝึกร้องเพลงชาติอย่างถูกต้องซึ่งเป็นการปลูกฝังความรักชาติแก่นักเรียนกิจกรรมหน้าเสาธงได้แก่สวดมนต์ไหว้พระให้ความรู้ต่างๆการฝึกทักษะด้านคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษเป็นต้นกิจกรรมนักข่าวรุ่นเยาว์ได้แก่การนำข่าวสารมาประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนได้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงหรือสถานการณ์ต่างๆกิจกรรมที่ส่งเสริมต่างๆส่งต่อประสิทธิภาพการเรียนการสอนที่เน้นกิจกรรมบูรณาการเพื่อเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนักเรียนเข้าใจง่ายขึ้นมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนครูผู้สอนได้มีโอกาสพัฒนาตนเองพร้อมกับนักเรียนเป็นแนวทางในการสร้างบรรยากาศในการเรียนให้ครูและนักเรียนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ซึ่งปัจจัยที่ส่งผลให้ประสบความสำเร็จคือการวางแผนที่ดีร่วมกันของผู้เกี่ยวข้องและสร้างความเข้าใจที่ดีต่อโครงการพร้อมทั้งการส่งเสริมการทำงานเป็นทีมที่มีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและหน่วยงานต่างๆที่ให้การสนับสนุน ขอขอบคุณการติดตามผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศของโรงเรียนฉัตรทิพย์เทพวิทยา